ทุกคนชอบพี่เพิ่มมาก เพิ่มทรัพย์ของเรามัน number one ตลอด ใดๆคือน้องก็เมื่อวานนี้อันนี้มันของเมื่อวานนะคะทุกคนที่น้องขึ้นไปบนเวทีสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น พี่เพิ่มบอกว่า ถ้าใครหักหน้าน้อง พี่เป็นคนไม่หักหน้าใครบนเวทีจ้าอืมถ้าใครหักหน้าน้องพี่ ต่อหน้าคนเยอะๆหรือต่อหน้าบนเวทีเนี่ย พี่จะตบปากให้ปากแตกเลย ขอได้ไหมพี่เพิ่ม ใช้รองเท้าได้ไหมมันจะมันจะเสียมือพี่อะถอดรองเท้าตบได้ไหมฝากฝากทีนึงอะเออฝากด้วยนะพี่เพิ่ม ฝากด้วยนะ ถ้าใครทำแบบนั้นนะฝากด้วย เสียดายวันนั้นพี่เพิ่มน่าจะไปด้วย หรือไม่น่าจะให้พี่เพิ่มเป็นพิธีกรหืมอยากเห็นฉากนี้จัง ดังเลยนะซีรีส์อ่ะ บอกเลย อุ๊ย ดังเลยนะน่ะนั่นแหละดังเลย อยากให้พี่เพิ่มไปจริงๆ มันที่สุดอะ
ยังใช่ไหมโอเคอ่ะถ้างั้นเราเอาเอา
มาแล้วมาแล้ว สามคนนี้ก่อนสามคนนี้ก่อน
สามคนนี้ก่อน
ได้ครับผม
นะครับผมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับนะฮะวันนี้การแข่งขันนะครับ เริ่มต้นที่ปลายปลายก่อนเลย
ให้แนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
อ้าวแล้วแต่สิ
อ่ะอ่ะแล้วอยากทับ
ยังไม่มีคนรู้จักคุณอีกเหรอ
เออ
อยากแนะนำตัวด้วย
สวัสดี
เขาก็แนะนำให้คบกันไปหมดแล้วเมื่อ
อ๋อ
เออเอาไม่เขาอยากแนะนำอีกทีนึงเอาแนะนำอีกทีนึง
กี้ อ้าวโอเคได้จัดไปเอา
โอเค
ไม่พอดีเดี๋ยวกล้องกล้องจะได้คัดได้เออ
ลุยลุย โอเคโอเค
ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไบ
โอ้
เออ
สวัสดีครับผมป้ายปายริโอแข่งในรุ่น Toyota Yaris One Make Race หมายเลขเก้าสิบห้าครับ
เอ๊ะ
เอาใหม่มันไม่ดีเราต้องพูดแบบชัดเจนห้าสี่สามสอง
สวัสดีทุกคนครับป้ายปายโอริโอนักแข่ง Toyota Yaris One Make Race หมายเลขเก้าสิบห้าครับ
โอเคมามือ
เอ๊ะ
ต่อไปครับคุณปังปอน
ผมเลยเหรอครับ
อ้าวแน่นอน
เฮ้ยข้ามน้องเลยเหรอ
เอาน้องสาวก่อนไหม
น้องสาวไว้ที่หลังว่าน้องสาวสวยครับ
อ๋อ
อ๋อ
เออสวัสดีครับ ผมชื่อปังปอนอัครวุฒิลงในรุ่น Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race เบอร์สิบสีแดงครับผม
เออบางทีก็หมั่นไส้มันหน้าตาดี
<laughs> น้องหน้าตาดีอะดีแล้ว
กูไม่ กูไม่เกิดมาแบบนี้มั้ง
เออ
กูจะเดินแบบนี้เลยอ่ะอีกคนหนึ่งครับสวัสดีค่ะ
ค่ะมียาทองเจือนะคะ แข่งอยู่ในรุ่น
น่ารัก
Yaris Ativ Lady One Make Race ค่ะ เบอร์หนึ่งเก้าแปด
เออ
ค่ะ
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเสียงก็น่ารักอ่าอ่าทุกคนครับสนุกได้นะครับเราไม่ได้มางานวัดนะครับโอเคนะฮะยิ้มแย้มอะไรได้หมดเลยเออบ๊ายบายเป็นไงบ้างสนามนี้ลูก
ก็สนามนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วครับ รู้สึกว่าเอ่อตอนที่ลงลง qualify แล้วก็ลงซ้อมมันมัน track มันเปียกด้วยใช่ใช่
อะไรโทษโทษทีนะลง Free Fire เขามีแข่ง Free Fire เหรอฮะได้ยินเหมือนผมไหมฮะ
คอ
ไม่ใช่ฮะซ้อม
qualify yeah yes yes sir qualify หมายถึงการจับเวลา
อ๋อ qualify อ่ะ โอเค
yeah
เขาไม่ได้เรียนต่างชาติเหมือนเราไม่ต้องพูดเป็นเออ
อ๋อใช่
เออ
เขาก็พูดชัดเจนแล้วว่า qualify
ใช่ qualify
อ๋อผม
เอ่อเป็นยังไงบ้างครับไปปลาย qualify ดีมาก
ดีมากเลยครับ ใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้อีกนิดนึงจะได้ขึ้นโพเดียมแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ เป็นไง
เออ
ก็สนุกมากครับ แล้วก็มีสติแล้วก็จำลายสสนามเดินเดินจำอยู่อย่างนี้ครับ ทั้งวันวันนี้
อ๋อ
อ่ะคุณไม่ต้องจำลายก็ได้นะครับ ถ้าคุณมีมือถือที่ดีนะครับไลน์เนี่ยเขาจะบันทึกเป็นชื่อใครก็ได้นะครับ
ไม่ใช่ลายครับครับลายแข่งลายแข่ง
โอเคครับขอโทษนะฮะ กูก็เล่นไปไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ
เออ คนไทยพูดไปเรื่อย
แล้วพี่ปอนได้แนะนำอะไรเราไหมปาย
พี่ปอนแนะนำทุกๆสนามว่าเราต้องมีสติ แค่นี้ครับ
เออ
แล้วคุณมีไหมครับ
เพราะส่วนใหญ่น้องไม่ค่อยมีสติครับ
ยังไง
<laughs> เฮ้ย
ยังไงอ่ะทำไมปอนเห็นอะไรถึงเลยแนะนำว่าน้องต้องมีสติ
ไม่หรอกครับจริง ๆ แล้วการแข่งขันรถยนต์นะครับสิ่ง
อ่า
อืม
สำคัญมันคือสมาธิแล้วก็สติเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าความปลอดภัยเนี่ยมันมี แต่ว่า
ครับ
เออ
อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับ
เออ
ดีที่คุณจบแบบนี้นะฮะ
ครับ
สุดยอดเพราะใครมาว่าผมว่าน้องผมนะครับบนเวทีผมตบปากเลยนะฮะตบปากเลยนะฮะมันมาฆ่ากันแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเคอ่ะคนต่อไปอ่า
โอ้โห โอ้โห เออ
ค่ะ